สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาเออทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรนะคะ วันนี้จะมีไพ่ทั้งหมดนะคะสองกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ และก็กองที่สองนะคะ คือเลขหนึ่งกับเลขสองนะ น่าจะเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ นั้นนุ่นเริ่มเลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขาบอกว่าเขามีความเจ็บปวด เขารู้สึกว่าเขายังลุกไม่ไหวนะคะ เขายังมีบาดแผลจากที่คนคนนึงเคยทำนะคะ อาจจะเป็นคุณเคยทำให้เขาเจ็บ หรือเขาอาจจะเคยเจ็บเกี่ยวกับความเอ่อความรักครั้งเก่ามานะคะ แต่เขาก็อยากจะมีความรักใหม่นะ เขาพยายามแล้วที่จะเปิดใจ แต่เขาก็ยังไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้สักที จนเขามาเจอคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากเริ่มต้นใหม่ คนที่เขาอยากจะลองมีความรักอีกครั้งนึง แต่ก็ไม่รู้ทำไมอะค่ะ เวลาที่เขาเริ่มต้นใหม่ทุกทีอะ เขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม หรือเขาก็ไม่แบบว่าไม่สามารถที่จะเปิดใจให้คุณได้เต็มที่สักครั้งอะค่ะ มันยังเป็นความรู้สึกที่ว่าเขายัง อยากจะบอกคุณว่าเขาอะพยายามแล้วนะ พยายามที่จะเปิดใจหรือพยายามที่ จะ เปิดใจให้คุณแล้ว แต่ว่าพอเปิดใจแล้วเขาก็กลับค้นพบว่าเขายังไม่สามารถลืมอดีตเก่าๆ ลืมอดีตที่มันค้างคาใจเขา หรือมันเป็นปมปัญหาชีวิตความรักของเขาได้ เขาไม่พร้อมที่จะ ก้าวไปกับคุณนะตอนนี้ เขาคิดว่ามันคงไม่ดีอะ ถ้าสมมติว่าเขาจะเอาคุณมาแทนที่ใครทั้งที่ในใจเขาก็ยังไม่สามารถลืมเรื่องเก่าๆเหล่านั้นได้นะ เขาอยากจะบอกว่าขอโทษ มันคงจะดีกว่าถ้าคุณมีชีวิตของคุณ ถ้าคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณได้โดยที่ไม่ต้องมาจมปลักหรือมาเสียใจกับเขาเนี่ย เขาจะมีความสุขมากกว่าดึงคุณให้มาอยู่ใน โลกของเขาที่เขายังไม่สามารถที่จะลืมคนเก่าได้สนิทใจอะค่ะ เขาอยากจะบอกคุณแบบนั้นนะ ถ้าถามว่าตัวฉันรู้สึกยังไงกับคุณ ฉันอยากจะบอกว่าฉันรักคุณนะ ฉันรักคุณจริงๆ แต่ว่าในใจฉันมันก็ยังมีคนเก่าอยู่ด้วย มันเหมือนมันมีพันธสัญญาอะไรบางอย่าง ที่ฉันไม่สามารถที่จะทิ้งคนในใจได้จริงๆ แล้วมันไม่ดีเลยถ้าคุณจะมาเป็นแค่ตัวเลือกของฉัน คุณดีพร้อม คุณมีดีมากๆเลยนะ มากเกินกว่าที่จะมาเป็นตัวเลือก หรือว่านั่งรอใครอ่ะ ขอโทษนะ ฉันไม่อยากให้เธอเป็นแบบนั้นเลย ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนมั่นคง เธอเป็นคนจิตใจดี เธอคู่ควรที่จะได้เจอสิ่งที่ดีมากกว่าคนลังเล คนโลเลอย่างฉัน ฉันอยากให้เธอมีความสุข อยากให้เธอเป็นคนที่โชคดีมากกว่านี้ ถ้าเธอยังรอฉันอยู่ เธออาจจะไม่ได้ กลายเป็นคนที่โชคดีที่สุดก็ได้นะ ฉันไม่ใช่ว่าเธอไม่ดีนะ ฉันเองที่ไม่สามารถที่จะรับสิ่งดีๆ คนดีๆ เป็นเพราะฉันเอง ฉันผิดเอง นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจเขาที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าถ้าคุณทำตามอย่างที่เขาบอกนะคะ คือตัดสินใจที่จะกลับมารักตัวเอง กับตัดสินใจที่จะถอยห่างจากเขาเพื่อที่จะมาเริ่มต้น เออความรักหรือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนอื่นนะคะ หรือเริ่มต้นอะไรก็ได้กับตัวเองที่ไม่ไปยึดติดกับเขาแล้วเนี่ย เขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อวันที่คุณเดินจากความสัมพันธ์นั้นแล้วจริงๆนะคะ เขากลับรู้สึกว่าเขาสูญเสียคนรัก เขาสูญเสียสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่มีค่าที่สุด เขาเพิ่งรู้สึกตัวว่าเขารักคุณ เขาเพิ่งรู้ว่าการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ย มันเหนื่อยยากลำบากมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขาได้สูญเสียคนที่ดีที่สุด คนที่รักเขามากที่สุด เขาได้พยายามที่จะสืบเสาะ ส่องคุณนะคะ แล้วก็พยายามคิดว่าจะทำยังไงที่จะได้ให้คุณกลับมาในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขารู้แล้วว่าเนี่ยการเสียคุณเนี่ยมันคือพลาดพลาดสิ่งที่ดีที่สุด พลาดคนที่รักเขามากที่สุดไปแล้วนะคะ รวมถึงคุณเองก็เป็นคนที่หน้าตาโดดเด่น เป็นคนที่มีเสน่ห์ การที่เขาสูญเสียคุณไปอ่ะ เขาก็ต้องไปแข่งขันกับคนอื่น หรือเขาอาจจะคิดว่าคุณจะให้โอกาสเขา หรือคุณอาจจะเปิด คุณจะอาจให้โอกาสเขาไหม หรือคุณอาจจะเปิดใจให้คนอื่นไปหรือยัง แน่นอนว่าคุณเป็นคนที่ดีพร้อมขนาดนี้ คนอื่นก็ต้องให้ความสนใจคุณ เขาจะต้องไปแย่งชิง เออ กับคนอื่นมามากมาย เพื่อที่จะให้ชนะใจคุณ จากที่เขาอ่ะเคยให้คุณเป็นตัวเลือก ตอนนี้เขากลับกลายต้องมาเป็นตัวเลือกของคุณอ่ะ กลับกลายเป็นว่าถ้าสมมติเขามาขอโอกาสคุณอ่ะ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะให้โอกาสเขา เหมือนเขาก็จะกลายเป็นช้อยช้อยหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าเขาก็เขาก็เข้าใจแหละ แต่เขาก็สูญเสียคุณไม่ได้จริงๆอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเขาคิดว่าเขาไม่พร้อมที่จะมีความรัก เขายังมีคนในใจอยู่ เขาเลยปัดคุณทิ้ง หรือว่าเขาไม่อยากหลอกคุณ ไม่อยากทำให้คุณเสียใจ แต่การที่ทำให้คุณเดินจากไปแบบนั้น มันกลายเป็นว่าเขาเสียใจยิ่งกว่า เหมือนเขาเขาเพิ่งรู้ว่าสิ่งมีค่าที่เขาสูญเสียไปอ่ะ ก็คือคุณนะคะ เขาอาจจะคิดได้ช้าไปสักหน่อยอะค่ะ จนมันมีความรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ ดูกันต่อว่าเขาจะ take action อะไรต่อจากนี้นะคะ เขาอาจจะมากลับมานะคะ มาต่อสู้นะคะ เขารู้ว่ามีคู่แข่ง แต่เขาจะไม่ย่อท้อนะคะ เขาจะพยายามทำทุกอย่างนะคะ ให้คุณกลับไปหาเขา ให้คุณกลับไปอยู่ในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อให้เขารู้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ต่อให้เขารู้ว่าใจคุณอาจจะไม่อยู่กับเขาแล้วก็ตาม เขาจะสู้นะคะ เขาจะทำยังไงก็ได้ให้คุณอะได้มาพูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ได้ให้โอกาสเขา แต่ดูเหมือนคุณเองก็ไม่ยอมเขาง่ายๆนะ คุณเองเป็นคนที่เจ็บแล้วจำอะค่ะ แล้วก็เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมาตัดก็คือตัดนะ เหมือนคุณน่ะก็อาจจะแบบไม่ให้ความสนใจเขามากสักเท่าไหร่ เขาก็พยายามนะ เขาก็ไม่ยอมแพ้นะ เขาก็สู้อะค่ะ อันนี้ต้องอยู่ที่คุณแล้วนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม แต่แรกๆคุณน่าจะไม่ยอม แรกๆคุณอาจจะแบบ เหมือนแบบ ตัดตัดขาดเขาไม่สนใจเขาไม่ใยดีเขา เพราะว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะแบบเจ็บแล้วจำเนาะ แต่เขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณให้อภัยอะค่ะ แล้วเขาก็จะสู้จริงๆนะ เขาไม่ไม่รู้ว่ามีคู่แข่งมีอะไรยังไง เขาก็พร้อมที่จะลุย เขาก็พร้อมที่จะสู้นะคะ ยังไงก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหน นุ่นก็ให้คุณเป็นคนเริ่ม เออ เป็นคนตัดสินใจ เป็นคนคิดเองเนาะว่าถ้าเขากลับมาจริงๆ คุณยังจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ แต่เรื่องราวของคุณกับเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือเขาอยากจะ ขอโทษอะค่ะที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ มาต่อกันที่กองที่สองนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ เขาอยากจะบอกว่าขอโทษนะคะ ที่เขามีตัวเลือก ขอโทษที่เขาเป็นคนที่ มีความรักสองคน หรือว่าเป็นคนที่คบเผื่อเลือกนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาดี เขารู้สึกว่าเออเขามีสิทธิ์เลือกได้ แล้วเขาก็เออมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจแบบไหนก็ได้นะคะ โดยเขาก็คิดว่าเนี่ยก็ไม่ผิดอะไรที่เขาจะคุยหลายๆคน ฉันก็แค่อยากได้คนที่ดีที่สุด คนที่คิดว่าเข้ากับฉันได้มากที่สุด คนที่จะไปต่อกับฉันได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณจะเป็น ถ้าคุณอยากจะเป็นคนคนนั้นน่ะ คุณก็ต้องเป็นตัวเลือกให้ฉันนะ แล้วคุณก็บ่นไม่ได้นะว่ารอนาน เพราะว่ายังไงอ่ะ การที่ฉันจะตัดสินใจเลือกใครสักคนอ่ะ คงไม่ใช่ระยะเวลาอันใกล้นี้แน่นอน คุณอาจจะต้องรอนานหน่อยนะสำหรับ การที่จะเอาชนะใจฉันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เธอสู้ไหวหรือเปล่า เธอถ้าเธอสู้ไหวอ่ะ ก็มาลองดูสักตั้งดูนะ ฉันก็ไม่ได้แบบว่าจะตัดสินใจอะไรตอนนี้ แต่ว่าถ้าเธออยากจะเป็นตัวเลือก ก็มาลองดู แต่ถ้าเธอคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหนื่อย แล้วมันรอนานยาวนานเกินไปอ่ะ เธอสามารถถอยได้ไปเลยนะ ถอยได้ทันทีเลยนะ เพราะฉันไม่อยากบังคับเธอ ไม่อยากให้เธอมานั่งรอ เพราะฉันก็รู้แหละว่าฉันยังไม่สามารถเลือกใครในเร็วๆนี้ได้ ฉันก็หวังว่าเธอจะเข้าใจฉัน เหมือนที่ฉันจะเข้าใจเธอถ้าวันหนึ่งเธอเลือกที่จะปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ไป ฉันโอเคนะ ฉันก็อยากให้เธอเป็นคนตัดสินใจเองว่าเธอจะเข้ามาอยู่เป็นตัวเลือกของฉัน หรือเธอจะเดินหน้าต่อไป เพื่อไปหาความรักดีๆ สำหรับฉันมันท้าทายดีนะ กับการเป็นคนเลือก ค่อยๆดู ค่อยๆสานสัมพันธ์ หรือค่อยๆดูว่าใครพยายามทำอะไรเพื่อเราบ้าง ฉันรู้สึกว่ามันดูตื่นเต้นดีเวลามีใครที่แข่งกัน ที่จะแบบมาพยายามเพื่อเราอ่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันดูมีคุณค่า ดูมีอะไรที่แบบคนมีมันดีมันน่าดีใจนะ ที่มีใครพยายามจะทำอะไรเพื่อเราหลายๆคน แล้วให้เราเป็นคนตัดสินใจเลือกอ่ะ มันดีมากๆ และฉันก็ชอบความรู้สึกแบบนี้ แต่ถ้าเธอรู้สึกว่าเธอเป็นคนคิดมากกับความสัมพันธ์ หรือรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ มันไม่ยุติธรรม เธอสามารถเดินจากไปได้เลยนะ ฉันน่ะให้โอกาสเธอเดินจากไป โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งแข่งขันอะไรใดๆกับใครเขาเลย เธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น ถ้าเธอรู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่า มันทำให้คุณดูด้อยค่า คุณสามารถเดินจากไปได้ทันทีเลยนะ เพราะว่าฉันเองอ่ะก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าถ้าคุณตัดสินใจเดินถอยออกจากความสัมพันธ์ เพราะคุณไม่อยากเป็นตัวเลือกของเขาหรือแบบคุณรู้สึกไม่อยากไม่อยากไปต่อกับเขาแล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะคะ เขากลับรู้สึกว่ารักคุณนะ เขากลับรู้สึกว่าคุณคือความรัก เขากลับรู้สึกหึงหวงคุณขึ้นมา เหมือนแบบอยากจะแบบดึงคุณกลับมาในวันที่คุณหันหลังให้เขาแล้วอ่ะ คุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ คุณเลือกที่จะไปมีความสุขกับสิ่งอื่น คุณเลือกที่จะเดินหนีเขา เลือกที่จะไม่สนใจเขาอีกต่อไป เขากลับรู้สึกว่าเขา เขาหวงอ่ะ เขากลับรู้สึกว่าเขาสูญเสีย เขาอยากจะพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่เขาก็ไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะมีกำแพง คุณค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ไม่เปิดใจให้เขา หรือคุณอาจจะแบบ ไม่สามารถทำให้เขาติดต่อคุณได้อีกอ่ะ เพราะคุณอาจจะเป็นคนประเภทที่ว่าถ้าคุณตัดใจคุณคุณไปเลย คุณอาจจะไม่ให้เขาติดต่อไม่ให้เขามีส่วนในชีวิตของคุณอีกเลยอะค่ะ เขาจะกลายเป็นสิ่งที่มีตัวตนแล้วไม่สามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้อะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาพลาดอะ แล้วเวลาคุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครอะ เขาก็หึงหวงนะ เขาก็ไม่พอใจนะ เขาก็อยากได้คุณคืนนะคะ เราก็มาดูกันว่าเขาจะ take action อะไร เขาจะพยายามทำทุกอย่างอะค่ะ อาจจะมาจีบคุณใหม่ อาจจะมาทุ่มเทให้คุณ จากที่เขาไม่เคยจีบคุณเลย หรือไม่ไม่เคยใส่ใจคุณเนี่ย เขาจะทำทุกวิถีทาง อาจจะเป็นฝ่ายเดินหน้าจีบ มอบทุกสิ่งทุกอย่าง มอบความรัก มอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะ แต่เหมือนคุณจะแบบไม่สนใจอะ คุณจะหยิ่ง คุณจะเชิด ฉันมีความสุขได้ดีอยู่แล้ว ไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้อะคุณแทบจะแบบไม่สนใจใดๆเขาเลยอะ คุณเป็นคนใจดีนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดี แต่คุณรู้ว่าควรใจดีกับใคร แล้วควร เออกับใครที่ไม่ควรที่จะใจดีด้วยนะ คุณรู้อะค่ะ คุณน่าจะมีระยะห่างให้เขานะ หรือถ้าคุณคิดจะให้โอกาสเขาเนี่ย คุณต้องทำให้เขาเจ็บแบบ เจ็บจนแบบฝังใจหรือว่าได้รับบทเรียนที่แบบจนรู้สึกผิดจริงๆ ที่จะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกอะ อืม เพราะว่าคุณเองอาจจะมีบทพิสูจน์เขาหลายๆเรื่องกว่าที่คุณจะเปิดใจให้เขาอีกครั้งก็น่าจะหนักอยู่นะคะ เพราะว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้น่าจะเป็นคนใจเด็ดมากๆ แล้วเป็นคนที่ถ้าเดินหน้าแล้วอะมักจะไม่ค่อยถอยหลังนะ แต่ถ้าคุณจะให้โอกาสเขาจริงๆอะคุณก็จะให้เขาพิสูจน์พิสูจน์ตัวเองนาน แล้วพิสูจน์ตัวเองแบบว่าว่าเขาอะจริงใจกับคุณจริงๆ เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกอะซึ่งมันก็ต้องเป็นบทพิสูจน์ของเขานะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ก็ ให้คุณนะคะตัดสินใจเนาะว่าจะดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปในรูปแบบไหนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากครีมนะคะกูต้าวิตครีมด้วยนะคะ สองขวดหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ